มึงจะ Monarch ทำไม2ตัวเพื่อกดล่อโทจิแล้วมันออกโอ้โห โอ้ มึงใช้คำว่ากดล่อโอ้โห มึงนี่นะ อันเนี้ยกูรู้มึงส่งไอดีมาให้กูทำคอนเทนต์ นักลุงหนึ่งไปกูไม่เปลี่ยนเซิร์ฟด้วย ไม่ได้มีสูตรอะไรทั้งนั้นอ่ะกูรู้ นักลุงไปโอ้บิดเยอะ และแม่งได้ไอ้ภูเขาไฟอันนี้ด้วยอ่ะโอ้โห โกโจไม่ใช่ shiny ด้วย อันนี้20 reroll ไปโอ้ปิงอ่ะ โอ้โห อ้าว Ethereal อีกแล้วจริงๆนะทุกคนวันนี้มันควรจะเป็น Monarch ทั้งหมดเลยเว้ย ที่เหลือโกโจ Monarch 190โทจิอะไรนะโทจิก่อนโอเคโทจิก่อนเนาะ เอาสักอันหนึ่งอะอะไรก็ได้ใช่ไหมลุง โมนาดเถอะแตกให้น้องเข้าไป โซล่า ยังไงน้องลุงตึงๆโอเคลุงตึงๆนะ อับกาก <laughs> โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย อันนี้ขอรอมาตั้งแต่5 โมงเนาะจัดให้หน่อยขอลงสัก140แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟให้ ลุงอ่ะมันควรจะเป็น Monarch ผมบอกเลยวันนี้มันควรเป็นวัน Monarch Day อ่ะผมอยากได้คลิปไปลง YouTube อ่ะอาลีไหมบัฟกากเหมือนกันอาลีทิ้งไป ขอบคุณนะครับพี่ชายโกโจต่อไปเลยเซิร์ฟเดียวเลยไหมไบเกอร์เซิร์ฟเดียวเลยไหมหรือข้ามเซิร์ฟหรือแล้วแต่ผมเซิร์ฟเดียวเลย ทุกคน นี่คือเซิร์ฟเดียวจริงๆ ผมจะกดค่อยๆแล้วกัน ถ้าแตกนะถ้า Monarch แตกขึ้นมานะ ผมเชื่อมั่นในดวงผมเว้ย ว่ามันจะออก ไม่ โอ้ยเชี่ยมึงไม่โมนาดวะ กูขอร้อง มันเกิดอะไรขึ้นกับผมมันไม่ควรคือไอ้บับลุงไม่เท่าไหร่เว้ยแต่คือวันนี้มันควรจะเป็น Ethereal เว้ยมันเป็นทุยมันควรจะเป็น Monarch Day ของผมเว้ยเอายังไงอะ Ethereal Day ลงสักอันหนึ่ง โอ้ เชี่ย มันมาแล้ว โอ้ยินดีด้วยครับเจ้าของไอดีโมนาชโกโจตัวแรกในการกดอัปเดตที่1ครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยผมขอต่อไปที่ตัวนี้เลยแล้วกัน ไม่ใช่มึง Monarch อีกตัวนะ ไม่ใช่มึง Monarch อีกตัวนะ ยินดีด้วยผมไม่สุ่มต่อละมันมาแล้วโอ้โหแต่ Ethereal Day ว่ะ วันนี้ผมควรจะปล่อย Monarch ให้ทุกคนหลายๆคนเว้ยอันนี้ลงไปเลย20แล้วกันผมว่าเซิร์ฟ ผมบอกว่าEthereal Day ว่ะวันนี้ผมพูดจริงไม่มีโซล่าเลยครับ ไป มาแน่1ลุงชัวชัว100 เปอร์ Monarch ใช่หรือไม่ แต่ผมว่าเป็นโซล่า เฮ้ย 1% มาบ่อยเกิน เฮ้ย ว้าว Ethereal ยินดีด้วยครับ นี่ภาพมันมา ภาพมันมา ผมว่า Public คือสุดๆละ คือแบบ ไอ้เหี้ยมึง200มึงลุงกระจอกมากเลยนะ ไม่อยาก โอ้ยไม่เอา เหี้ยลุงกระจอกจัดบอกเลย Back to back เถอะขอร้อง มันควรจะเป็น Monarch มันควรจะเป็น Monarch ไม่ได้อ่ะโอ้โห โอ้โหแล้วมึงดูมันแล้วกัน ไอ้ ไม่ไหววะพี่ผมแม่งแบบ ไม่ไหวจริงว่ะคืออยากได้ Monarch มากๆอ่ะผมทำ Monarch แม่งไม่ไหววะพี่ผมอยากได้ Monarch มากเลยว่ะทำ Monarch แม่ง ไม่ไหววะพี่ไม่ไหววะพี่ผมอยากได้ Monarch ว่ะติดตามตอนต่อไป <laughs> ปุ่มโกโจโมนาชโอเค ผมไม่รู้อะครับ โอ้ไกลยังอ่ะ ผ่านด่าน3อันใหม่หน่อยครับ ตีบอสครับใช่ป่ะผมจำไม่ได้ละ รอระบบ trade ตัวเข้าครับไอ้ trade ตัวผมว่ามันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวละครเนี้ยตอนเนี้ยตัวละครมันน้อย ตัวละครมันยังน้อยอยู่ เชื่อถ้า Monarch อ่ะ มึงช่วยเอาไอ้ตรงนี้ออกไปได้ไหม ตอนนี้คือยังคงเป็นลุงอยู่นะทุกครั้งที่ผมโลนะ แต่มีไอ้300อันนั้นอะ นี่คือผู้ที่ถูกเลือกไอ้เหี้ย300ไม่ได้ไอ้นี่ก็เกือบ300นะได้อะ W โอ้เกินไป ได้เดทไอผมยังรู้สึกดีกว่าได้ Ethereal เลยผมบอกเลย แม่ง ลุงอะไรก็ได้50 reroll เหรอ What the หน้าที่ของผมคือทำให้ทุกคนนั้นสมหวังหน้าที่ของผมคือทำให้ทุกคนนั้นสมหวังซึ่งส่วนมาก 65% คือสมหวังโกโจ โอ้ไม่มีเสียงเหรอโอเค100เนี่ยมีภาพ100 100แบบเนี้ยค่อยมีภาพหน่อย ภาพเป็นแบบนี้อะดิ100 reroll โกโจให้ผมที หัวมึง รอ W เหรอ50ว่าไงโทจิไป King of Curse โทจิไปหรือโกโจต่อ ยังไง เอาแล้วแต่จะเลือกต่อไปไปต่อมีภาพไม่มีภาพแล้วกูเชื่ออย่างนั้นว่าไม่มีภาพแล้วพอโทจิต่อโอเค ไอ้เหี้ยโทจิก็ Ethereal วะเนี่ย เดนไอไหม มีภาพอยู่มีภาพอยู่ มีภาพอยู่มีภาพอยู่ อ้าว โกโจ โกโจลุงที่จริงใจอ่ะลุงที่จริงมีภาพมีภาพไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงชิลชิล ยังไงก็ Monarch มันมาขนาดนี้ละจริง ชิวๆเลย relax ได้เลย เตรียมเฮได้เลย ยังไงก็ Monarch ไม่ Monarch ก็เป็นเดดไออ่ะ แต่คือเชื่อผมมันคือ Monarch รอ W เลยพิมพ์ W รอไว้เลยแล้วรอกด Enter เลยยังไงก็ออก เพราะว่าผมสุ่มอ่ะมันออกมัน200มันชอบออก มันออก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  relax relax we got this boy we got this boy we got this boy มาภาพมาภาพมาภาพมาในหัวผมแล้วตอนนี้กำลังโหลดขึ้นไป ขอลุงที่จริงใจก็มึงลงมาขนาดนี้ก็ไม่น่าดีนะ ไปต่อไหมผมถามคุณเนี่ย ภาพมันกำลังโหลดเข้าไปในเกมมันไม่แอลขนาดนั้น มันก็ได้อยู่ แต่ผมว่าผมต้องนั่งดีๆผมว่าผมนั่งผิด โอ้เฮียลุงที่จริงใจ อันนี้คือ200เป๊ะเลยมั้งเนี่ยเอาตัวอะไรนี่วะนี่วะนี่วะ นี่ไหม เผื่อมันได้โมนาดเนี่ยถ้าได้โมนาดก็คุ้มอยู่
W หนูพี่โทจิได้อิเทอรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม C มือทองเครื่องหมายสี่เหลี่ยม WW เครื่องหมาย
เอาเชี่ย Let's go Let's go อันนี้คือเขาโกโจก่อนนะ โอ้โห เยอะแค่100แล้วเอามาให้ผมสุ่มเลย Let's go บอ อ้าว Let's go กันนะอ้าว dang it อ้าว dang it อ้าว dang it โอ้ยทำไมเป็นภาษาไทยวะใช้ภาษาไทยแต่แปลเป็นอังกฤษทำไมไม่ใช้อังกฤษแล้วแปลเป็นไทย เอาละ โมนาชออกหรือไม่ Oh oh dang it oh dang it Let's go gaming Oh dang it Oh oh dang it ไอ้เหี้ยไม่สุ่มเงินกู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 ไม่สุ่มเงินโกโจอีกตัวเฮ้ย เสียงมันสปอนบ๊อบ Let's go gaming เออว่ะตัวนี้ก็น่าสนนะเพราะว่าซูคุนะยังไงดีแล้วที่เหลือลงตัวอื่นเลยก็ได้ครับอ๋อนั้นกูลงซูคุนะเลย <laughs> เผื่อได้หมด Oh dang it Let's go gaming Oh dang it Oh dang it Oh dang it Let's go gambling Oh dang it Let's go gambling Oh dang it อะไรต่อดีวะ เจ้าพ่อคิดิคอลคือน้องเขาไม่พูดอะลุ้นเองใช่ไหมเนี่ย Oh dang it Let's go gaming Oh dang it Let's go gaming Oh dang it Let's go gaming โอ้ dang it let's go gaming กูไม่อยากเอาแล้วอ่ะพอเหอะผมไม่เอาแล้วอ่ะอยู่ที่มึงแล้วมึงจะลงอะไรเนี่ยประมาณกี่อันวะเหลือตัวเงินแล้วผมบอกเลย ไอดีเนี้ยเหลือตัวเงินแล้ว มึงอย่าข้ามมึงเอาเงิน เฮียไม่อยากสุ่มตัวเงินไม่อยากสุ่มตัวเงิน